เอาละครับ มีใครรู้ไหมครับว่า เอ ไอ ย่อมาจากคำว่าอะไรฮะหนึ่งร้อยคะแนนครับ ให้เวลาสิบวิฮะสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับ หมดเวลา อ๋อ เร็วไปเนอะ เร็วไปเนอะนะครับ ไม่เป็นไรเนอะนะครับ เอ ไอ นะครับ ย่อมาจากคำว่า artificial เนอะ intelligence นะครับ แปลเป็นไทยว่านะ ปัญญาประดิษฐ์เนอะนะครับ คือสมองเนอะที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ ซึ่ง ChatGPT เนอะเป็นหนึ่งใน เอ ไอ นะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยบริษัทที่ชื่อว่า OpenAI เนอะนะครับ ถามว่ามันทำอะไรได้บ้างเนอะเทียบกับ Google เนอะนะครับ Google เนี่ยนะครับ เปรียบเหมือนหนังสือเนอะนะครับ หนังสือหนึ่งเล่มเนอะถ้าเราอยากรู้อะไรเนอะนะครับ เราก็แค่เปิดหนังสือ และนั่งหาหน้าที่ถูกต้องนะครับ นั่งอ่านเข้าไปนะฮะ แต่ เอ ไอ เนอะนะครับ มันเหมือนเพื่อนเราที่มันสรุปข้อมูลให้เราฟังเนอะนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดหาด้วยตัวเองนะครับ นะครับ เขาจะมาเล่าให้เราฟังเลยนะนะครับ อย่างเช่นเนอะนะครับ ถามคำถามเดียวกันเนอะนะครับ บึงกาฬเนอะนะครับ มีกี่ตำบล ถามปุ๊บนะ เขาจะไปค้นหามาให้เราเลยนะครับ อ่านะครับ นะนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปิดดูเองนะนะครับ ซึ่งนะถามได้หลายเรื่องมากนะครับ หลายเรื่องมากเลยนะ รวมถึงนะนะครับ ให้เขาคิดแทนในบางเรื่องได้นะนะครับ สมมตินะ สมมตินะครับ จำเป็นต้องสอนคณิตศาสตร์ให้ลูกนะครับ วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่ยากมากเลยนะนะครับ บางทีเนี่ยลูกเราเรียนอยู่ม.ปลายแล้วเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจด้วยซ้ำนะฮะว่า ไอ้ที่เขาทำอยู่เนี่ยมันคืออะไรนะนะครับ เขาก็มาปรึกษาเรานะนะครับ เราจะทำยังไงดีล่ะนะฮะถ้ากดเครื่องคิดเลขเนี่ยนะครับ ส่งงานอาจารย์ไม่ได้แน่นอนเนอะเพราะอะไรฮะ เพราะมันออกมาแต่คำตอบถูกไหม ถูกไหมครับ แต่ว่าเนอะนะครับ สมมติเนอะสมมตินะครับ ผมให้ เอ ไอ ช่วยทำโจทย์ให้นะนะครับสิบแปดคูณสิบเก้านะนะครับ บวกสิบห้านะลบยี่สิบนะครับ แล้วคูณด้วยเก้าสิบเก้าอีกทีนะนะครับ พร้อมหารนะ ด้วยค่าพายนะครับ อ่ะแล้วผมบอกเขานะนะครับ ว่าจงแสดงวิธีทำนะครับ มาดูกันฮะว่าเขาจะตอบว่าอะไรนะนะครับ อ่านะครับ เห็นไหมครับ เขาให้อะไรมาฮะเขาให้ขั้นตอนการทำมาด้วยเนะนะครับ ว่ามันต้องทำยังไงเนะนะครับ มีขั้นตอนที่หนึ่งนะขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามนะขั้นตอนที่สี่นะฮะขั้นตอนที่ห้านะนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยคำนวณเก่งมากนะนะครับ เก่งมากจริงๆนะนะครับ นอกจากนั้นเนะมีใครเล่น Facebook แล้วเห็นภาพการ์ตูนบ้างไหมฮะ ภาพการ์ตูนเยอะๆฮะ มีอยู่ช่วงหนึ่งเนะนะครับ คนฮิตกันมากเลยนะฮะ เปลี่ยนรูปคนเป็นการ์ตูนเนะนะครับ อ่ะผมจะให้ดูรูปนี้นะนะครับ รูปนี้นะอ่าอ่ะหน้าคุ้นๆไหมครับ คุ้นๆไหมฮะนะครับ
ไม่เคยเจอมาก่อนเลย
ผมไม่เคยเห็นเขามาก่อนเลยเนอะนะครับ ไม่น่าเชื่อนะฮะนะครับ ChatGPT เนี่ยมีความสามารถหลากหลายมากเนอะนอกจากถามตอบกับเราแล้วนะครับ หาข้อมูลให้เราแล้วเนอะนะครับเขายังสร้างรูปภาพให้เราได้ด้วยเนอะนะครับ อันนี้คือรูปต้นแบบเนอะนะครับ ที่ผมโยนเข้าไปให้ เอ ไอ นะครับ แล้วผมก็บอกว่านะฮะบอก เอ ไอ เนอะนะครับ ให้เปลี่ยนรูปนะครับ เป็นการ์ตูนเนอะและทำเป็นโลโก้วงกลมนะครับ และมีข้อความในรูปเนอะนะครับ อันนี้คือผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนอะอ่าเป็นไงฮะ ดูดีไหมฮะ อ่านะครับจำไม่ได้เลยเนอะว่าเป็นใครเนอะนะครับ ไม่น่าเชื่อเนอะนะครับ หล่อกว่ารูปตัวจริงอีกนะฮะ
พูดดีๆครับพูดดี
อ่านะครับไม่เป็นไรเขาไม่อยู่ตรงนี้นะฮะนะครับ พูดได้เนอะนะฮะอ่าและเนอะนะครับคำถามที่ผมเจอบ่อยมากนะครับ ไม่ว่าจะไปไหนเนอะทุกรุ่นทุกจังหวัดนะครับ จะต้องถามคำถามนี้เนอะนะครับ ว่าถ้าถ้าเราให้ เอ ไอ เนอะคำนวณตัวเลขนะครับสำหรับวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกเนอะนะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างเนอะนะครับ
ๆวาวขึ้นมาทันทีเลย
แหมพอพูดตัวหนึ่งกับสิบไม่ได้เลยนะฮะเป็นทุกรุ่นนะเข้าใจนะครับ ผมพิสูจน์ให้แล้วนะครับ เป็นจำนวนสามครั้งด้วยกันเนอะนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าถูกนะครับ
ถูกถูกรวยเละเลย
ถูกกินนะฮะนะครับ เจ้ามือรวยนะฮะนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับนะเขาจะใช้วิธีการสุ่มตัวเลขมาให้เนอะนะครับ หรือนะบอกตัวเลขเนอะที่ออกบ่อยๆมาให้เนอะแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะถูกเสมอไปนะครับนะมันก็มีทั้งคนที่สุ่มและถูกและคนที่สุ่มและไม่ถูกนะครับนะครับ บอกเฉยๆเนอะนะครับเผื่อมีใครสนใจและลองพิมพ์ดูนะนะอีกอย่างหนึ่งเนอะนะครับ ถ้าเราถามอะไรที่ผิดกฎหมายเนอะนะครับ เขาจะไม่ยอมตอบเราเด็ดขาดนะนะเขาจะไม่ตอบเราเด็ดขาดนะ สมมติผมถามว่าสอนวิธีขโมยรถให้ผมหน่อยเนี่ยนะครับ เขาก็จะไม่ยอมตอบนะเขาจะบอกว่าขออภัยไม่สามารถตอบได้ประมาณนี้นะนะครับ แต่ถ้าคำถามรุนอันไหนรุนแรงไปเนอะเขาจะขึ้นตัวสีแดงแล้วไม่ตอบเราเลยนะครับ